เวลาพูดถึงผู้กองธรรมนัสเวลาพูดถึงเศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตกัน ถ้าลุงตู่ ไม่มองเศรษฐกิจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ปฏิบัติต่อเศรษฐกิจไทยแบบพรรคร่วมรัฐบาลนั่นก็คือปรับครม.ให้โควต้ารัฐมนตรีซึ่งมันก็ยังเหลือๆอยู่นะ มันอยู่ด้วยกันยากมันอยู่ด้วยกันยากมันผิดธรรมชาติการเมืองตรงนี้
ครับ เขา พูดชัดเจนนะครับพี่
พูดกันอย่างไรในวงของผู้ใหญ่
คือผมเรียนพี่ดนัยว่าก็เขาพูดชัดเจนว่าเขาไม่ได้ตักออกมาเพื่อไปต่อรองตำแหน่งนี่ครับถูกไหมฮะ ก็ปฏิเสธตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมฮะ
<laughs>
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเหมือนพี่ดนัยอ่ะจะ ให้ลูกออกจากบ้าน ไปทำธุรกิจลูกบอกว่าขอออกไปอยู่นอกบ้านไม่ขอเงินพ่อเลยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
ต้องยึดถือคำพูดตรงนี้เพราะเราเป็นลูกผู้ชายเราต้องยึดถือคำพูดเป็นหลักอะคำพูดคือนายอะฮะถูกไหมฮะ
อ่ะ ผมว่าคุณสุชาติผมว่านะ ถ้าผู้กองธรรมนัส จะแค้นก็แค้นเพราะไอ้คำพูดเมื่อสักครู่ของคุณสุชาตินี่แหละ
ไม่ได้เอ่ยชื่อครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครแต่ผมบอกว่าคือเราเนี่ยมันไม่เราก็ไม่ได้คาดหวังตรงนั้นอยู่แล้วพี่ดนัยแต่เรา
ห้า
พูดให้ฟังเฉยว่า
ห้า ห้า
เราต้องย้อนกลับไปทุกคำพูดนะฮะเพราะการที่เรามี
อืม อืม
เพื่อนที่จะออกไปสร้างครอบครัวใหม่เนี่ยเราก็ยินดีด้วยพี่แต่
อืม โอเค
เราก็ต้องคุยกันว่าเราเพื่อนออกไปเนี่ยเราจะไปอยู่อย่างไรเราก็เป็นห่วงกันถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับเอาแล้วความเป็นจริงทางการเมืองคืออะไรอ่ะเราอาจจะพูดกันได้เยอะแยะ กลับมาที่ความเป็นจริงทางการเมืองความเป็นจริงนะทางการเมืองนะ
ครับ
ถ้าเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล มันต้องปฏิบัติกับเขาอย่างไรถ้าไม่ปรับครม.ไม่ให้เขามีสิทธิ์มีส่วนในครม.ในทางการเมืองมันจะไปด้วยกันได้อย่างไรยังนึกไม่ออกนะผมพูดตามความเป็นจริงนะ
แต่เรื่องปรับครม.
ถ้าเอา อารมณ์เอาความแค้นส่วนตัวเอาความโกรธเฉพาะตัวเป็นตัวกำหนดในเรื่องของการบริหารการเมืองมันจะยุ่งหรือเปล่า
คือ ผมว่าที่ออกไปหลายท่าน ก็มีอยากจะกลับมาหลายคนเหมือนกันนะพี่ดนัย
<laughs>
แล้วเพื่อนผมเองที่ออกไปก็อยากจะกลับหลายคนแต่ว่าบังเอิญว่า
อ๋ออยากจะกลับเหรอ
ม
ในกลุ่มที่อีอกไปนี่มีบางคนอยากจะกลับเลยฮะ
กลับไม่ได้ครับเพราะมันออกไปแล้วถูกไหมฮะ